สวัสดีครับร้าน M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวนะครับแบตเตอรี่ตัวใหม่นะครับเป็นมาตรฐานโรงงานนะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับลิเธียมฟอสเฟตนะครับขนาด 150 แอมป์ 12 โวลต์นะครับตัวนี้สามารถอนุกรมกันได้เลยนะครับจะทำเป็นระบบ 24 ระบบ 48 นะครับเป็นมาตรฐานโรงงานผลิตมี BMS ในตัวมีฟิวส์นะครับเรียกได้ว่าจัดระบบป้องกันให้ครบชุดเลยนะครับขนาดนะครับขนาด ยาว 29 เซนนะครับ 29 เซน สูง 23 เซนนะครับ สูง 23 เซน ความหนานะครับ ความหนาอยู่ที่ 22 เซนนะครับ เรียกได้ว่าขนาดเนี่ย ไม่ใหญ่นะครับ วางกระทัดรัดเลยนะครับ ในความจุที่ 150 แอมป์เรียกได้ว่าใช้ในบ้านเรือนทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีวีพัดลมตู้เย็นหม้อหุงข้าว เครื่องซักผ้านะครับทำเป็นระบบ 24 โวลต์ใช้ในบ้านทั่วไปได้เลยนะครับ มาตรฐานโรงงานผลิตเลยนะครับ มีฟิวส์ระบบป้องกัน มี BMS ในตัวนะครับ สามารถอนุกรมกันได้เลยนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าจัดให้ครบเลยแล้วก็มาตรฐานโรงงานผลิตเลยนะครับ เป็นมาตรฐานอย่างดีเลยนะครับ ท่านใดที่จะใช้ระบบ 24 48 นะครับ สามารถเอามาอนุกรมกันได้เลยนะครับ รุ่นนี้ โรงงานแจ้งมาว่าสามารถอนุกรมกันได้เลยนะครับ มีชุด BMS ชุด balance ในตัวเลยนะครับ ยินดีบริการทุกท่านครับ ร้าน M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลก 0816806051 ครับ 0816806051 ครับ